เรื่องผีผี เรื่องลูกมาร ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ แก้วตาร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด หลังจากรู้ว่าสิงหาทำผู้หญิงนักเที่ยวราตรีคนหนึ่งตั้งท้อง เขาให้เหตุผลว่าจะต้องรับผิดชอบ แม้เธอเถียงเพื่อให้เขาคิดว่าผู้หญิงเที่ยว ดื่ม และมีสัมพันธ์กับผู้ชาย และมีสัมพันธ์กับผู้ชายทั่วไป คนอย่างนั้นอาจจะท้องกับผู้ชายคนอื่นก็ได้เช่นกัน บางทีเด็กในท้องอาจไม่ใช่ลูกของเขา แต่สิงหายืนยันว่าเด็กคนนั้นจะต้องเป็นลูกของเขาอย่างแน่นอน เพราะตลอดสามเดือนเขาคบหากับผู้หญิงคนนั้นเพียงคนเดียวเท่านั้น แสดงว่าตลอดเวลาสามเดือนที่ผ่านมานั้น คุณนอกใจฉันไปมั่วอยู่กับแม่นั่นใช่ไหม ครับ ผมขอโทษนะ สิงหาขอโทษแก้วตา หลังจากรู้ว่าพลาดที่บอกความจริงว่านอกใจภรรยาไปยุ่งกับผู้หญิงนักเที่ยวเป็นเวลาหลายเดือนจนกระทั่งเธอคนนั้นท้อง เรื่องนี้สร้างความชอกช้ำใจให้แก่แก้วตาอย่างที่สุด เพราะเธอไม่อาจที่จะมีลูกให้กับเขาได้ แม้ว่าแต่งงานกันมาเป็นเวลาสามปีแล้วก็ตาม ช่วย มักง่าย อายุขนาดนี้แล้วไม่รู้จักป้องกัน เห็นไหม ปัญหาก็ได้ตามมา แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปอีก ผมก็ต้องรับผิดชอบ ผมจะไม่ปล่อยให้ลูกไม่มีพ่อหรอกครับ คุณยืนยันที่จะรับผิดชอบ เด็กคนนั้นใช่ไหม แก้วตาถามด้วยเสียงกระด้าง และมองเขาอย่างไม่ชอบใจ ใช่ ในเมื่อเขาเป็นลูกผม ผมจะปล่อยได้ยังไงล่ะครับ อีกอย่างแม่เด็กก็ไม่มีใคร เพิ่งออกจากงานด้วย อ๋อ เตรียมตัวเกาะผู้ชาย อย่างเต็มตัวใช่ไหม แก้วตารังเกียจผู้หญิงที่ทำตัวเช่นนี้ จึงกล่าวหาคนที่เป็นแม่ของลูกเขา นี่คุณ อย่าพูดอย่างนี้นะ ถึงเขาจะเที่ยว แต่ก็เป็นคนดี ไม่คิดที่จะเอาลูกออก แก้วตาตกใจที่สิงหาตะโกนใส่หน้า แสดงว่าเขาลุ่มหลงผู้หญิงคนนั้น มากจนเกินไป ทั้งที่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แม้ว่าเธอห้ามไม่ให้เขาไปสนใจผู้หญิงคนใหม่ก็ตาม แต่ก็ไม่สำเร็จเมื่อเขาไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้น แก้วตาก็รู้ว่าผู้หญิงแบบนี้ สามารถที่จะนอนกับผู้ชายคนไหนก็ได้ ขอแค่ให้มีเงินก็พอ ในเมื่อเขายังคงหลง อย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น แก้วตาก็จะต้องถอยออกมา โดยให้สิงหาไปดูแลเยาวดี หรือว่าเยาซึ่งเป็นชื่อของผู้หญิงคนนั้นที่ยังคงใช้มารยาออดอ้อนเขาเพื่อให้ได้รับความสุขสบาย เยาคิดว่าคุณจะทิ้งเราสองแม่ลูกไปซะแล้ว สาวนักเที่ยววัยสามสิบสองปี กล่าวเสียงเครือและน้ำตาวาวาวคลอไว้รอบเบ้าทำให้สิงหาสงสารจับใจเขาเข้าไปโอบกอดและปลอบด้วยคำหวานๆ ไม่เอาหน้าเยาอย่าคิดมากเลย คุณมีลูกให้ผมแล้วใครจะทิ้งลงคอล่ะครับเมียคุณว่ายังไงคะเขาไม่เชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของผมตายแล้วผู้หญิงอะไรกล่าวหาว่ายาวมั่วผู้ชายอย่างนี้หรือคะทำไมจิตใจของเธอช่างต่ำตมอย่างนี้ล่ะเยาวดีโวยวายใบหน้าบึ้งตึงและตาวาวเธอแสดงอาการโกรธออกมาแต่เขาก็เห็นว่าไม่น่าเกลียดตรงกันข้ามเขากลับกอดจูบด้วยความเสน่หาสิงหาไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไมถึงรักผู้หญิงคนนี้มากจนคิดว่าขาดเธอไม่ได้ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันครับเยาจะต้องอยู่กับผมตลอดไปนะเรารักกันมีลูกด้วยกันผมจะช่วยเยาเลี้ยงลูกนะครับขอบคุณที่เมตตาเยาค่ะแต่เยาก็ต้องมีเงินเอาไว้ดูแลลูกให้ได้กินดีอยู่ดีคุณจะให้เยาเดือนเท่าไหร่คะเยาวดีขอเงินตามนิสัยเห็นแก่ได้ของเธอและไม่รู้จักพอแม้ว่าสิงหาเคยให้เงินเอาไว้หมื่นกว่าบาทเมื่อสองวันที่ผ่านมาแต่เธอก็ขอเขาอีกหมื่นเดียวเหมือนเคยผมคงให้เยาได้เดือนละไม่เกินสามหมื่นบาทผมเองก็มีภาระเหมือนกันนะครับเยาวดีเงียบแม้ว่าจะไม่พอใจที่ไม่ได้เงินเดือนเขาทั้งหมดแต่ก็คิดว่าหมอสางคงจะช่วยได้ หลังจากสิงหากลับบ้านไปแล้วเยาวดีไม่รอช้าเธอแต่งตัวสวยแล้วนั่งแท็กซี่ไปหาหมอสางที่ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นหมอเสน่ห์ชื่อดังหมอสางคนนี้เป็นผู้ทำเสน่ห์ให้เธอแล้วเอาไปใส่สิงหาจนเขาลุ่มหลงส่วนลูกในท้องก็เป็นลูกของหมอสางที่เกิดขึ้นขณะทำพิธีโดยมีการร่วมสังวาสกันเยาอยากได้เงินเขาทั้งหมดค่ะเยาจะไม่ให้นางเมียหลวงนั่นแม้แต่บาทเดียวหมอพอจะช่วยเยาได้ไหมคะหญิงสาวถามหมอสางพร้อมกับก้มลงคอเสื้อยืดที่คว้านจนลึกและเห็นหน้าอกไปจนเกือบครึ่งหนึ่งบัดนี้ขยายขนาดใหญ่และเคร่งครัดเพราะกำลังตั้งครรภ์หมอสางวัยสี่สิบเก้าปีมองจนตาลุกแม้ว่าเคยได้สัมผัสแล้วก็ตามทีแต่ก็อยากที่จะสัมผัสอีกครั้งมันไม่ยากนี่แค่ยาวลงของเพิ่มพี่หมอจะจัดหนักให้เต็มที่เลยละคำพูดกำกวมพร้อมกับตาหวานฉ่ำเยาวดีเข้าใจความหมายเป็นอย่างดีว่าหมอสางต้องการอะไร แต่ยาวกำลังท้องลูกของหมอนะคะ ก็ไม่เป็นไรนี่ เรามาต่อแขนต่อขาให้ลูกของเราก็แล้วกันนะ หมอสางมีแต่ความลามกอยู่ในกมลสันดานและไม่ยอมรามือง่ายๆที่จะเสพสุขกับเยาวดี ซึ่งเธออุ้มลูกท้องของเขา โดยสิงหาถูกทำเสน่ห์ใส่ เขาจึงหลงเธออย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น หมอสางเป็นคนเจ้าชู้ อาศัยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจากหมอผี จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เขาสามารถเรียกสิ่งที่เร้นลับให้มารับใช้งาน รวมทั้งวิญญาณผีต่างๆ ถูกบังคับด้วยมนต์ดำ และเด็กที่อยู่ในท้องเยาวดี ก็เกิดขณะที่เขากำลังท่องมนต์เรียกผีให้มาช่วยเยาวดี มัดใจสิงหา ใบหน้าที่รกไปด้วยเขาของหมอสาง ได้จูบไปทั่วร่างที่ไร้เสื้อผ้าของเยาวดี แม้ว่าเธอจะขัดขืนบ้าง เมื่อเจอรุกเข้าไป จึงยอมอย่างง่ายดาย ท้องของเยาวดีใหญ่ขึ้นทุกวัน สิงหาเช่าบ้านให้เธออยู่ และเขาก็มานอนค้างด้วยแทบทุกคืน เขาไม่สนใจแก้วตาที่อยู่ในสภาพทุกข์ทรมาน จนต้องไปสงบสติอารมณ์ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง กระทั่งรู้สึกดี แต่ก็ยังไม่กลับบ้าน จึงเปิดโอกาสให้สิงหามาพักกับเยาวดีได้ตามสะดวก หิว หิว เยาวดีสะดุ้ง เมื่อได้ยินใครบางคนพูดว่าหิว และปวดภายในท้องมาก เหมือนมีตัวอะไรบางอย่าง วิ่งอยู่ในท้อง และมันก็ปูดขึ้นมา ทางซ้ายบ้างขวาบ้าง เธอจึงลืมตาโพลง และทำอะไรไม่ถูก เพราะกลัวจับใจ ช่วยด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อรู้ว่าไม่มีเสียงออกมา หลังจากตะโกนสุดขีด เธอกลัวต่อเจ้าสิ่งที่วิ่งอยู่ในท้อง เยาวดีคิดว่าเด็กที่อยู่ในท้องอาจไม่ใช่เด็กปกติธรรมดา หิว หิวเนื้อสดๆ เสียงผู้หญิงแก่ๆ ดังก้องไปทั่วทั้งห้อง เยาวดีหน้าตาตื่น ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอกลัวจนตัวสั่น พยายามที่จะปลุกสิงหา ซึ่งเขานอนหลับอยู่ข้างๆ แต่เรี่ยวแรงไม่มี เธอจึงนอนต่อ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่าง ดันร่างให้ลุกขึ้น แล้วเดินไปที่ห้องครัว ไม่ ฉันจะไม่ไป ไม่ ไม่ เธอบอกกับตัวเองอย่างนั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะบังคับเท้าตัวเองได้ จำต้องเดินไปหยุดยืน อยู่ที่หน้าตู้เย็น เมื่อเปิดออกมาเพื่อดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง นม น้ำเปล่า ผลไม้ และอาหารบางอย่างที่สิงหาซื้อมาเก็บเอาไว้ เธอเปิดช่องบนสุด และดึงกล่องใส่เนื้อหมูสดออกมา เราจะเอามันออกมาทำไมเนี่ย เก็บเดี๋ยวนี้นะ เยาวดีบอกกับตัวเอง แล้วยัดกล่องหมูสดเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงดึงออกมาวางเช่นเดิม ก็หยิบชิ้นหมูขึ้นมาดม เธอรับรู้ถึงความหอม จนน้ำลายสอ เยาวดีบอกกับตัวเองว่าจะต้องกินให้ได้ ด้วยความอร็ดอร่อย เอาให้พอ กินให้อิ่ม แล้วเราจะหลับสบาย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เยาวดีพูดออกมาอย่างนั้น และเธอก็รู้ว่ากำลังวังชาได้กลับคืนมาอีกครั้ง จึงกลับเข้าไปนอนอย่างมีความสุข รุ่งเช้าสิงหาตื่นนอน ใจหายวาบที่เห็นว่าริมฝีปากของเธอมีคราบสีแดงจางๆ และมีกลิ่นเหม็นเน่าๆ เยา เยา ไปทำอะไร ไม่สบายหรือเปล่าล่ะ เขาถามพร้อมกับเขย่าร่างที่ผอมกว่าปกติ ทั้งที่ท้องเริ่มโตขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก และก็ตกใจเมื่อได้ยินเสียงเธอกรีดร้อง ราวกับโกรธจัด ปลุกทำไม ฉันจะนอน ผมเห็นปากยาวมีคราบแดงๆ เหมือนกับเลือดแน่ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วย กลัวว่าจะเป็นอะไรไป ยาวบอกผมมาเถิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่ามายุ่งกับฉัน ถอยออกไปนะ เยาวดีแสดงความโกรธ และผลักร่างของสิงหาเต็มแรง จนเขากระเด็นไปกระแทกกับผนังบ้าน ซึ่งแรงของเธอเยอะมาก สิงหามองด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเธอถึงมีเรี่ยวแรง ผิดมนุษย์มนาอย่างนี้ โดยเฉพาะอยู่ในช่วงกำลังท้อง คุณจะต้องกิน เราต้องบำรุงลูกนะ ลูกอิ่มแล้ว คุณจะไปไหนก็ไปเถอะ ฉันจะนอน และอย่าเปิดม่านนะ เขาชะงักมือที่จะเปิดม่านออก เพื่อให้เธอได้รับแสงอ่อนๆ จากพระอาทิตย์ แต่ก็ถูกห้าม ไม่ให้เปิดม่าน สิงหาใจอ่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อเยาวดี คุณน่ะอารมณ์ไม่ดีอย่างนี้ จะส่งผลถึงลูก โอ้ย อะไรกัน สิงหาสะดุ้ง เมื่อนิตยสารเล่มโตๆ ถูกขว้างใส่ที่หน้าท้อง เขาสะดุ้งอีกครั้ง และมองหน้าเยาวดีด้วยความไม่พอใจ แม้ว่าเป็นห่วงลูกที่อยู่กับเธอ แต่ก็ไม่ชอบต่อความเป็นคนเจ้าอารมณ์ และชอบทำร้ายร่างกายของเขา ผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรงอย่างนี้ เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ด้วย อย่ามายุ่งกับฉันเด็ดขาด เยาวดีตวาดลั่น สิงหาถึงกับส่ายหน้าไปมา ก็ได้ ผมจะไปทำงานก่อนนะ แล้วคุณจะกินอะไร ผมจะซื้อมาให้ เลือดไง เลือด เสียงเยาวดีเปลี่ยนไป สิงหาสะดุ้ง มองใบหน้าซีดเซียว ขอบตาดำคล้ำจนน่ากลัว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงต้องการรับประทานสิ่งเหล่านั้น เยา กินไม่ได้นะ ถ้าหามาไม่ได้ ก็อย่าถามฉัน พูดจบเยาวดีหันหลังให้ แล้วชักผ้าคลุมศีรษะจนมิด จากนั้นเธอนอนนิ่งๆ สิงหาอ่อนใจกับผู้หญิงคนนี้ และรับรู้ถึงสันดานที่แท้จริงว่าเธอเป็นคนหยาบคายมาก เขาเสียใจที่มายุ่งด้วย จนกระทั่งมีลูกด้วยกัน เขาสงสารแก้วตาที่สุด เขาไม่น่าทำร้ายน้ำใจของเธอเลย คืนถัดมาสิงหาสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอาหารอยู่ใกล้ๆ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาถึงกับใจหายวาบ ดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจที่เห็นเยาวดีกำลังกินเนื้อหมู โดยใช้ฟันกระชากเนื้อชิ้นโตๆแล้วก็คาบคาปากเอาไว้ เยา กินอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ เขาห้ามเธอเสียงหลง ขนบนเรือนกายก็พร้อมใจกันลุกพืบ และเขาคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องปกติแน่ที่เยาวดีรับประทานแบบนี้ และเธอกินหมูโดยไม่ผ่านการทำให้สุก ทำไม ก็ฉันอยากกินนี่นา ยาว อย่ากินเลย สงสารลูกในท้องเถอะนะ ของมันดิบ อันตราย เขาอ้อนวอน หวังว่าเยาวดีจะยุติรับประทานสิ่งนั้น แต่เธอกลับคำรามเสียงดัง จนน่ากลัว ชายหนุ่มจึงขยับร่างไปชิดติดกับผนัง อย่ามายุ่งกับข้า ข้ากำลังหิว ยาว นี่ผมสิงหา ผัวของคุณนะ อย่ายุ่ง ฉันจะกิน ถ้าพูดมาก ฉันจะกินแกอีกคน ร่างผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ตะโกนใส่หน้า ดวงตาเปล่งประกายจนน่ากลัว สิงหาคิดหาทางหนี แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ใด เพราะเยาวดีนั่งขวางประตูเอาไว้ เขาจึงขยับตัว เธอจึงหยุดกิน แล้วจ้องหน้าเขานิ่ง ผมจะไปเข้าห้องน้ำ ไม่ แกจะหนีฉัน ฉันไม่ให้ไปไหน ต้องอยู่ด้วยกันในห้องนี้เท่านั้น เยาวดีจึงกระชากชิ้นเนื้อออกจากปาก แล้วเหวี่ยงใส่เขา เฉียดหน้าไปนิดเดียว แต่สิงหาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าสับสาง ซึ่งก็ไม่ใช่กลิ่นของชิ้นเนื้อ ถ้าเดาไม่ผิด คงเป็นกลิ่นตัวของเยาวดีนั่นเอง เยาวดีจึงคลานเข้ามาหา ใบหน้าซูบตอบ ผมยาวจนเป็นกระเซิง ปากที่เลอะไปด้วยคราบของสิ่งสกปรก สร้างความหวาดผวา แก่สิงหาจนสุดจะพรรณนา เยา คุณจะทำอะไรน่ะ ก็แกชอบขัดขวางฉันนัก ก็อย่าอยู่เลยนะ สิ้นคำเยาวดี เธอกระโจนเข้าหา แต่สิงหาระวังตัวอยู่แล้ว เขาจึงหลบทัน ทำให้เธอพลาด แล้วตกลงไปจากเตียง ท้องกระแทกพื้นอย่างจัง หญิงสาวสะดุ้ง ตาเหลือกกว้าง และกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย ปวด ฉันปวดท้อง โอ๊ย โอ๊ย ใบหน้าเธอบิดเบี้ยวเหยเก ด้วยความเจ็บปวดเต็มที่ และเอามือจับท้องเอาไว้ พร้อมกับบิดตัวไปมา แล้วร่างก็ดิ้นพลาดพลาด สิงหาทั้งกลัวและตกใจ เขาเป็นห่วง กลัวว่าลูกในท้องจะได้รับอันตราย ยาว อย่าเป็นอะไรไป โอ้ย ช่วยด้วย ปวด ปวดจนจะตายอยู่แล้ว ว้าย เยาวดีตะโกนสุดเสียง เมื่อชุดคลุมท้องถลกเปิดออกและไปกองอยู่ใต้ราวนม สิงหามองท้องที่ใหญ่ผิดปกติด้วยความกลัวสุดขีด และก็สะพรึงเมื่อเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในท้อง และมันก็ขยับเคลื่อนไปมา เยา เยา ท้องคุณโตมาก เหมือนว่าจะระเบิด แล้วก็ขยับแรงด้วยนะ ไม่ อย่า ฉันปวดมากเลย เยาวดียังคงร้องเสียงดังตลอดเวลา เท้าเกร็งจนเล็บจิกลงกับพื้น และกรีดร้องสุดเสียง พร้อมๆกับท้องแตก สิ่งที่อยู่ภายในก็กระโจนออกมา สิงหาอ้าปากค้าง ตกใจจนช็อกด้วยความกลัว เฮ้ย ช่วยด้วย เขาร้องออกมาดังๆ แล้วก็อึ้งไป เขาขยับตัวไม่ได้ มองร่างเด็กตัวเล็กๆ แต่ผอมซีดขาว ผมยาวจนถึงปลายเท้า ใบหน้าเล็กแห้งตอบ ดวงตาถลนออกมาจนแทบจะหลุด และมีจมูกที่ไร้ดั้ง ส่วนปากของมันแหกกว้าง จนเกือบถึงติ่งหู <laughs> คุณพระช่วย เจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคือผีจากนรก บัดนี้กำลังนั่งยองๆ จ้องหน้าสิงหาเขม็ง พร้อมกับแลบลิ้นออกมา สิงหาขนลุกด้วยความกลัว มองไปที่เยาวดี เห็นว่าเธอนอนคอเอียงพับ ดวงตาเหลือก ไร้สิ้นความเคลื่อนไหว เขารู้ว่าเยาวดีตายแล้ว เพราะได้กำเนิด เจ้าเด็กผีสุดอัปลักษณ์ตนนี้ แกจะทำอะไรฉัน มันไม่พูดอะไร นอกจากแลบลิ้นยาวๆ ออกมาเลียปาก แล้วหันไปมองเยาวดี เขาตกใจสุดขีด เมื่อรู้ว่ามันคว้าสิ่งที่อยู่ข้างในของเธอ แล้วกินอย่างเอร็ดอร่อย สิงหาร้องสุดเสียงด้วยความกลัว อย่า อย่าทำอย่างนั้นนะ เขาตะโกนดังๆ พร้อมกับกระชากผ้าม่านเต็มแรง จนผ้าม่านขาด แล้วหลุดร่วงลงไปที่พื้น แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องเข้ามา เจ้าเด็กผีสะดุ้ง ยกมือเล็กแห้งเหี่ยวขึ้นบัง แล้วส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้ เขาเห็นควันขึ้นมาตามผิวหนังของมัน แล้วร่างค่อยๆลุกไหม้เป็นไฟ จากนั้นภาพแห่งความน่ากลัวก็ค่อยๆหายไป พร้อมกับสติของสิงหาขาดผึงไปทันที สิงหารู้ตัวอีกทีก็รู้ว่านอนอยู่บนเตียงที่มีสายน้ำเกลือห้อยอยู่บนเสาเหนือศีรษะ และเขาก็เห็นนายแพทย์กับนางพยาบาลยืนอยู่ข้างๆ คุณสลบไปสองวันเต็มๆ คงตกใจที่เห็นภรรยาตายใช่ไหมครับ แปลกนะ เธอเอาเล็บแทงท้องตัวเองจนท้องทะลุ แล้วก็เอาลูกออกมา และเธอก็กินข้างในของตัวเอง มันน่ากลัวมาก หมอจึงลงความเห็นว่าเธอสติไม่ดีจนไม่อาจควบคุมตัวเองได้ นายแพทย์ผู้เป็นเจ้าของไข้ได้เล่าให้สิงหาฟัง แต่เขารู้ว่ามันไม่เป็นความจริง เยาวดีตายไปเพราะลูกมารต่างหาก มันกินเธอ โชคดีที่เขากระชากผ้าม่านออก แสงจากพระอาทิตย์ได้ทำลายไอ้เด็กผีตนนั้นจนดับสูญไป ถ้าหากเขาไม่ดึงผ้าม่านออก แล้วไอ้เด็กผีนั่นกินเยาวดีเสร็จ มันก็คงหันมากินเขาด้วยเช่นกัน ป่านนี้เขาคงกลายเป็นศพที่ตายอย่างทุเรศที่สุด